เบนซ์ภรรยาไฮโซปอโพสต์ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นโซเชียลเมื่อสาวแตงโมนิดาได้พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งหนึ่งในเพื่อนที่อยู่บนเรือคือหนุ่มปอตนุพัฒน์เจ้าของเรือสามีของนักร้องสาวเบนซ์พริกไทยโดยหนุ่มปอยังได้ออกมาเปิดใจว่าจุดที่ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายคือที่สะพานพระราม 8 โมนั่งถ่ายรูปหน้าเรือหลังจากนั้นเราร่องเรือกันตัวผมเองไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหนเขาเดินผ่านไปผมอยู่หน้าเรือแต่สิ่งที่ผมได้รับฟังมาจากคุณแซนเขานั่งอยู่ท้ายเรือให้ข้อมูลว่าคุณโมจับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งอยู่ท้ายเรือและยืดขาออกไปคุณโมจับขาคุณแซนไว้แล้วคุณโมนั่งปัสสาวะนี่คือสิ่งที่ผมได้ข้อมูลกับคุณแซนพอคุณโมลุกขึ้นมาเสื้อเปียกน้ำจังหวะนั้นเหมือนโดนคลื่นทำให้เขาตกลงแต่ไม่ได้ตกแล้วหายไปตกแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับด้านข้างเรือแล้วก็ตกลงไปสิ่งที่เรารับรู้ข้อมูลต่อคือคุณแซนตะโกนว่าโมตกน้ำคนที่นั่งติดกับคุณโมคือคุณจ๊อบคุณจ๊อบก็บอกว่าพี่หยุดเรือโมตกน้ำเราหักเรือกลับไปหาโมทันทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่เห็นโมเราวนอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมงพยายามทำทุกอย่างที่ทำได้ครับเราไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือเลยเพราะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่ท้ายเรือเรือจะมีลำโพง4ตัวเราเปิดเพลงคนตกลงไปถามว่าเราได้ยินเสียงไหมก็ยากมากตอนนั้นขับเรืออยู่แต่ความเร็วน้อยมากเรือมีชูชีพครบแต่เราไม่ได้เห็นไม่รู้ว่ายื่นชูชีพให้ใครทุกคนณจุดที่เกิดเหตุไม่ได้ใส่ชูชีพครับผมไม่เห็นคุณโมตกเพราะผมอยู่หน้าเรือคนที่เห็นคือคุณแซนขั้นตอนการตกอยากให้พี่ๆนักข่าวถามคุณแซนมากกว่าตอนลงเรือมีการถอดรองเท้าทุกคนถอดรองเท้าหมดล่าสุดสาวเบนได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าใครพิมพ์อะไรไว้หรือวิจารณ์อะไรไว้รับผิดชอบคำพูดด้วยนะคะจะฟ้องให้หมดพร้อมทางต่อมาสาวเบนยังโพสต์อีกว่าพอเรามีปัญหาจะทำให้เห็นว่าใครเป็นมิตรแท้และเคียงข้างและใครสนุกในการพิมพ์เล่นเล่าเป็นเรื่องสนุกเรากับหนังซีรีส์ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ